ไปเที่ยวกรุงโซลเกาหลีใต้เที่ยวเองจะหาที่พักที่ไหนดี วันนี้ชิลไปไหนรวบรวมมาให้แล้วค่ะ กับ 10 ที่พักกรุงโซลเกาหลีใต้เดินทางง่าย ใกล้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ใครกำลังมองหาที่พักเกาหลีอยู่ มาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ Ekonomy Myeongdong Premier ที่พักในย่าน Myeongdong ย่านสุดฮิตฮอตของเกาหลีใต้ โดยตั้งอยู่ใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน Myeongdong เพียง 40 เมตรเท่านั้นค่ะ ห้องพักไซส์เริ่มต้นจะเป็นขนาด 9 ตารางเมตรค่ะ ค่อนข้างคับแคบนิดนึงนะคะ แต่สำหรับคนที่ต้องการหาที่พักสำหรับนอนราคาประหยัดก็ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ทำเลดี พร้อมกับมีห้องน้ำภายในห้อง มีทีวี ไดร์เป่าผม มินิบาร์ ส่วนบริการส่วนกลางของที่พักก็จะมีไมโครเวฟ จานชาม ช้อน โต๊ะทานอาหาร ตู้เย็นขนาดใหญ่ สามารถซื้อของมาอุ่นทานได้เลยค่ะ ที่พักกรุงโซลเกาหลีใต้อีกหนึ่งที่พักย่าน Myeongdong กับ Myeongdong Sunshine Guesthouse ใกล้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน Myeongdong ประมาณ 250 เมตรเท่านั้นค่ะ ห้องพักขนาดเริ่มต้น 12 ตารางเมตร มีให้เลือกทั้งเตียงคู่และเตียงเดี่ยว มีห้องแบบมีหน้าต่างและไม่มีหน้าต่างค่ะ ภายในห้องพักมีห้องน้ำส่วนตัว ส่วนกลางมีมุมครัว โต๊ะทานอาหาร ไมโครเวฟ ตู้เย็น ให้บริการพร้อมเลยค่ะ K9 Myeongdong Hotel ตั้งอยู่ใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน Myeongdong ประมาณ 250 เมตรค่ะ ห้องพักจะเป็นห้องขนาดเริ่มต้น 10 ตารางเมตรค่ะ มีทั้งห้องพักแบบคนเดียว พัก 2 คน ไปจนถึงครอบครัวแบบ 4 คนเลยค่ะ แม้ห้องพักจะมีขนาดกระทัดรัด แต่ข้อดีก็คือมีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่สามารถชมวิวด้านนอกได้ไม่อึดอัดเลยค่ะ ภายในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวก ยกตัวอย่างเช่น ทีวี ไดร์เป่าผม มินิบาร์ และห้องน้ำส่วนตัว มีครัวส่วนกลางที่มีทั้งไมโครเวฟ เครื่องชงกาแฟ จาน ชาม แบบครบครันเลยค่ะ ยังอยู่กันที่ย่าน Myeongdong ค่ะ กับเดอะสเตย์โฮเทล ใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน Myeongdong 250 เมตรเท่านั้นค่ะ ห้องพักจะมีขนาดเริ่มต้น 18 ตารางเมตรค่ะ การตกแต่งเน้นใช้สีโทน earth สบายตา มีหน้าต่างกระจกชมวิวด้านนอกได้ด้วย ภายในห้องมีห้องน้ำส่วนตัว เครื่องทำน้ำอุ่น ทีวี ไดร์เป่าผม กาต้มน้ำร้อน พร้อมกันนั้นยังมีล็อบบี้ 24 ชั่วโมง และมีบริการฝากสัมภาระด้วยค่ะ 57 Myeongdong โฮสเทล ที่พักใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน Myeongdong ประมาณ 200 เมตรค่ะ ห้องพักขนาดเริ่มต้น 12 ตารางเมตร และมีห้องแบบครอบครัวพักได้ถึง 4 ท่านเลย ภายในห้องพักมีห้องน้ำในตัว มีหน้าต่างกระจกชมวิวเมือง เป็นที่พักที่มีอาหารเช้า แถมยังมีเครื่องซักผ้าให้ฟรีอีกด้วยค่ะ ดีงามสุดๆเลย อีกหนึ่งย่านสุดฮิตฮอตของเกาหลีใต้กับย่านฮงแด ที่พักที่ทำเลดีน่าไปเช็คอินกับพิโรโซเพอร์ฮงแด ที่ตั้งอยู่ใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินฮงอิกยูนี้ประมาณ 300 เมตรเท่านั้นค่ะ ที่พักสไตล์โมเดิร์นมินิมอล ห้องพักเริ่มต้นขนาด 15 ตารางเมตร ฟังก์ชันการใช้งานแบบครบครัน อาทิเช่น ไดร์เป่าผม เครื่องชงกาแฟ กาต้มน้ำร้อน พร้อมกับมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ Travelodge Myeongdong อึนจิโร่ที่พักในย่าน Myeongdong ของเกาหลีใต้ ตั้งอยู่ใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอึนจิโร่ประมาณ 20 เมตรเท่านั้นค่ะ ห้องพักดีไซน์สวยงาม ห้องพักขนาดเริ่มต้น 23 ตารางเมตร กว้างขวาง นอกจากนี้ยังมีห้องพักสำหรับครอบครัว 3 คนอีกด้วยค่ะ ภายในห้องพักยังมีฟิตเนส ห้องอาหารเช้าให้บริการอีกด้วย Ibis Ambassador Myeongdong ที่พักในเครือ Ibis ตั้งอยู่ในย่าน Myeongdong ของเกาหลีใต้ ทำเลดี ใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอึนจิโร่ ห้องพักขนาด 20 ตารางเมตร สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องสำหรับ 3 คนสำหรับครอบครัว ภายในโรงแรมยังมาพร้อมฟิตเนส ห้องอาหาร บาร์ให้บริการด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วย Hotel Stay in Seoul Station ที่พักที่ตั้งอยู่ใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าโซลสเตชันประมาณ 400 เมตรค่ะ ซึ่งเป็นสถานีหลักของเกาหลีศูนย์กลางเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปยังเมืองต่างๆได้ มีห้องพักสำหรับพักคนเดียว 13 ตารางเมตร ส่วนห้องพัก 2 คนเริ่มต้นที่ 18 ตารางเมตรค่ะ และมีห้องสำหรับครอบครัวพักได้ 4 คน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ